Good morning วันหยุดที่ไม่อยากออกไปไหน ตื่นเช้ามาทำมื้อเช้ากินกับกาแฟชิวๆ แถมวันนี้อากาศดีเลยไม่อยากนอนเหงาแล้วครับ และบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นบ้านที่ทำให้ผมใช้ชีวิตได้ทุกมุม ได้พื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรามาก หรือจะออกไปส่วนกลางก็มีหลายอย่างให้ทำ ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ Co-working Space สวนสีเขียว สนามเด็กเล่น อากาศดีแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไปอีก
เนี่ยแหละ Reseo Home Phetkasem หนึ่งร้อยสิบ ทาวน์โฮมพร้อมชั้นลอย ใกล้เดอะมอลล์และสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลาย เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้า MRT หลักสอง และยังใกล้เดอะมอลล์บางแค บ้านที่ทำให้ผมหลงรักตั้งแต่ครั้งแรก